สาเหตุที่ทำให้คนที่อกหักอยากได้แฟนกลับมา ทั้งๆที่รู้ว่ามันเจ็บปวด ทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่คู่ควรกับเราแล้ว มันมีสาเหตุในนั้นนะสาเหตุในนั้นมันมาจากสมองเรา จิตใต้สำนึกเรา ความเชื่อของเรานั่นเอง มันเป็นเรื่องของ ระบบสมอง chemicals bonding นะก็คือ สารเคมีแห่งความผูกพันนั่นเอง เมื่อเรารักใครสักคน ฮอร์โมนในร่างกายของเราหรือสารเคมีในร่างกายของเรา มันก็จะหลั่ง มันเรียกว่าสารฮอร์โมนแห่งความผูกพัน สารเหล่านี้มันจะทำให้เราผูกพัน ยิ่งอยู่กันนาน ความผูกพัน ความเคยชินยิ่งมีมาก สมองเราจะสร้างภาพว่าเขาเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตเราค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทิ้งเราไปนอกใจเรา มันจะทำให้ร่างกายของเราขาดสารนั้นทันที มันจึงทำให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อดึงเขาไว้หรือเรียกร้องให้เขากลับมา เพื่อที่เราจะได้รับสารพลังงานหรือฮอร์โมนดีๆเหล่านั้นหลั่งเข้ามาเหมือนเดิมนะ มันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราทำบางสิ่งบางอย่างแบบโง่ๆไม่รู้ตัวนะคะ และมันเกี่ยวกับเรื่องของจิตใต้สำนึกนั่นเองนะจิตใต้สำนึกของเราจะจำความรู้สึกหรือเหตุการณ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังอยู่กับเขา จิตใต้สำนึกของเราก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจากไป จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่า เราด้อยค่า เราไม่เก่ง หรืออะไรต่างๆ และสิ่งเดียวที่จะทำให้การยืนยันว่าเรามีคุณค่าก็คือจะต้องเรียกร้องให้เขากลับมา เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าอีกครั้งนั่นเอง ทั้งๆที่รู้ว่ามันเจ็บปวด ทั้งๆที่รู้ว่า เขาอาจจะทำแบบนั้นอีก ถ้าเราเปิดทางให้เขากลับมา แต่เราอยากมีคุณค่านั่นเอง RAS หรือ Reticular Activating System อันนี้นะคะ มันจะเป็นส่วนที่กลั่นกรองความสำคัญ กลั่นกรองสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป มันจะสร้างความรู้สึกปลอดภัย เพราะเมื่อไหร่ที่เราคุ้นเคยคุ้นชินกับสิ่งนั้นๆ ทำสิ่งนั้นๆบ่อยๆ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันปลอดภัย ดังนั้นนะคะถ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่ มีชีวิตใหม่ หรือหายเจ็บปวดจากความ รักครั้งนี้ คุณจะต้องตัด ภาพเก่าๆออก ด้วยการใช้งานของระบบ Neuroplasticity ให้มันเขียน พิมพ์เขียว ความรักของเราใหม่ ด้วยการคิดว่าความรักแบบไหนที่เราคู่ควรที่เราต้องการ คิดบ่อยๆ คิดซ้ำๆ สมองส่วนนี้มันจะทำงานทันที มันจะวาดฝัน มันจะวาด พิมพ์เขียวให้เรา มันจะทำให้ neural pathway เกิดขึ้นในสมองเรา มันจะทำให้เรามีความสุขกับภาพที่เราคิด เมื่อไหร่ที่เราคิดบ่อยๆ คิดซ้ำๆวนอยู่ในรอบแบบนั้น มันจะทำให้กฎแรงดึงดูดทำงาน ดึงดูดคนที่ใช่ รักที่ใช่เข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงเปลี่ยนภาพในหัว บ่อยๆ ซ้ำๆ แล้วก็รู้สึกไปได้ และก็รู้สึกไปด้วยว่าเราได้รับมันแล้ว เรารู้สึกมีความสุขยังไง มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณ มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งนั้น ระบบ RAS หรือ Reticular Activating System มันก็จะไปมองหาคนที่ มีคุณสมบัติแบบนั้น หรือแม้กระทั่งดึงดูดสามีแฟนเก่าเรากลับมาหาเราในคุณภาพที่ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนะคะสร้างภาพใหม่ ความรักแบบไหนที่คุณต้องการ ตั้งเข็มทิศแห่ง ชีวิตรักของคุณใหม่ คุณจะได้รับมันจริงๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างทำงานเพื่อคุณ คุณแค่ชี้นิ้วว่าจะเอาแบบไหน แค่นั้นเองค่ะ โค้ชแอนนี่แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย